ค่ะกราบสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะกับสิมาเก็บบรรยากาศหลังจากลงจากหอปู่ชีปะขาวเนาะค่ะเนาะค่ะก็สิมาตามแนวทางให้พี่ให้น้องค่ะว่า แม่ครูหอมหวนกับเจ๊วันเพิ่นสิได้หยิบตัวใดค่ะ หลังจากลงจากหอมาแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็สิมาตามแนวทางให้พี่ให้น้องคือเก่าล่ะค่ะ ค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็จั่งมาติดตามเนาะค่ะเนาะค่ะ ว่าแม่ครูกับเจ๊วันสิหยิบตัวใดเนาะค่ะก็จั่งไปติดตามรับชมรับฟัง คันมักคันชอบนำแม่ครู กับเจ๊วันก็จั่งไปหาหยิบจับไว้ผู้ละใบสองใบเนาะค่ะเนาะค่ะ เพราะว่า ช่วงเช้านี้ลอตเตอรี่ก็มาแต่เช้าอยู่ค่ะ ค่ะ ลงจากหอปู่มาแล้ว ก็สิมาหยิบ ลอตเตอรี่ ไว้ ค่ะ จั่งใดก็จั่งไปติดตามรับชมรับฟัง นำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ เพื่อมักเพื่อชอบนำแม่ครูกับเจ๊วันก็สิได้ฟ้าวหยิบฟ้าวจับไว้ผู้ละใบสองใบเนาะค่ะเนาะค่ะ จั่งใดก็จั่งไปติดตามรับชมรับฟัง นำกันเลยเนาะค่ะเนาะค่ะ ไป เบิ่งเลยค่ะ
ลงเกียร์ขี่รถคันใดก่อน
ลงจากหอตอนเช้าวันที่
ขี่รถคันใดมาก็ขี่คันนั้นกลับ
เนาะค่ะเนาะวันที่เจ็ดค่ะ
เอออิหยังของ
สี่หนึ่งหกสี่หนึ่ง
ค่ะแม่ครูหอมหวนให้
แม่แม่เอาก็ได้
เอฟซี
โอ้
เบิ่งจักหน่อยนะคะ
ยังอ่ะนะ
จองไว้โดนแล้วเนี่ยหกสี่เนี่ย
โอ้ก็ตรงเนี่ยกำลังเหลียวเปิดเบิ่งอยู่นี่
บ้านหาทางใต้แม่เลยนะเพิ่น
ขี่คันใดมาให้ขี่คันนั้นกลับหมดนี่
อืม
เออ
เมียน
บ่แม่นว่าคันสนิม
เรียกเรียกรถมาหาแห้งมันว่า
หก เอ้าหกสี่หนึ่งมันจะไม่มาหนึ่งสี่แล้วแม่
เออก็ช่าง
อืม
ก็อาจ
อืม
อันบัดนี้เฮาก็กลับไว้สักตัวนี่เด้สี่หนึ่งหนึ่งสี่เอออันนี้
นี่เด้หนึ่งสี่นี่ไง
เออบรรยากาศ
อันนี้แม่ครูซื้อกันไว้ซื้อดอกอันเรียกพศหกสามหกสี่ที่ปู่เว้าเพราะว่ามันครบรอบองค์ปู่ชีพขาวแม่นบ่
ค่ะ แม่น ค่ะเพิ่นเว้าดู๋ๆพศนี่
เออเพิ่นเว้าดูแต่ว่าเฮาก็พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
อืมเพราะว่ามื้อใดมื้อเราว่ามื้อใดสำคัญ
อืม
เราก็เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
คือมัน
เพิ่นบังอยู่ครับ
อืม
อืม
ว่าหั่น
เพิ่นบัง
วันที่เก้า
เออ
ค่ะ
ครบรอบปีมันบ่
ค่ะ
อืม
สองห้าหกสี่
อืม
ค่ะ
สองห้าสองหกบ่แม่น
ค่ะ
เหลือหยังพี่น้อง
โอ้ใช่แอดจำได้แล้วเมื่อเมื่อกี้นี่นะ
แม่นบ่
ค่ะ
โอ
เมื่อกี้นี้แมนค่ะ
สองห้าสองหกบ่แม่น
สอง้หาสองหก
สองห้าสองหกว่าแมนนะคู่
มันจะเป็นยังไงค่ะมันจะเป็นสองเก้าวะค่ะไหม
สองห้าสองหกฮะ สองห้าสองหก มันจะเป็นหมาแดง
เออ
หาเฮงมาหากินปริศนาไปอีกแล้ว
มาสิพิจารณาให้คน
ค่ะ
อืม
งงอีกแล้วมหาเฮงก็ได้
สิบ่แม่นสองเจ็ดบ่ฮึบัด
บ่แมนเด้เพิ่นบอกอีหลีดิไม่ใช่ไหมแตงโมก็เขียนไว้
ค่ะ เขียนไว้อยู่ค่ะ
อืม
เจ๊แตงโมเขียนว่ายังไงบอก เอฟ ซี สิ
บอก
สองห้าสองหกไม่ใช่นี่แอดเห็น
รู้ไหมมันจะมาอะไร
ค่ะ
ไม่ไม่อีกแล้วเจ๊มัน
ปู่กระซิบอะไรรู้ไหม
กระซิบอะไรอ๋อ
สองเก้า
แมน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 
ค่ะเจวัน
นี่ทางก้อยวันที่สองเดือนเก้าวันที่เก้าวันที่สองวันที่สองวันที่เก้าอยู่นี่ค่ะ
เจวันให้เอฟซี
อย่าลืม
ดูนิดนึงค่ะ
อ่า
ปู่บอกว่านะเบิ่งพ่อสิบอกไปหยิบไอ้นั่งก้อยหันบ่อยากเมิดเงินหลาย
อืม
ค่ะ
ไปเอาเก้าสองแขนแขนรถปูว่า
แกนอันนี้คือปูกระซิบ
วันเนี่ย
แมนเก้าสองกับเก้าเก้าปูบอกค่ะ
ปูกระซิบ อืมแมนอยู่
อืมโอ้โอ้คือพอแล้วเก่าเก่า
อย่าลืมมาบอกเผาเก้าสิบเก้า
อืม
เออ
เก้าสองตัว
ต้อง
อืมนี่เลข
ค่ะ
ต้อง
เก่าเก่ามีเดี๋ยวละวัน
ต้องใช้เก้า
เย็บไป
ค่ะ
สิบเก้าลูก
เจ็ดเก้าเก้า
เก้าเก้าเออจัดไป
อื
อืม
ม
อืม เก้าเก้า
นั่นจ้ะ
ข้าวตัดหัวออกเด้อ
เอาจัดไปซะก่อน
เอาข้าวตัดหัวออก
ตัดหัวออกเป็นศูนย์ศูนย์ตัวนั้น
เอาตัด
อ้าว
ตัดหัวศูนย์เดี๋ยวไปกลมๆเป็นหัวเนี่ยแต่สองมันไม่มีหัวเลยเนี่ย
เออ
อืม
<laughs> เก้าสองนะ
ตัดหัวออกเป็นสองหน่วยนะ
นั่นละสอง
เอาหัวออกหัวมันก็
เก้าสอง
ค่ะ
เป็นศูนย์หัวมันกลมเนาะ
อืมมันอยู่ในกระเป๋านี่ละ
อืม
หัวมัน
ค่ะ <laughs> เจวัน
อืมมันสิได้นี่ล่ะติ
อ่า
เดี๋ยว เอฟ ซี ถาม
หยิบไปแล้ว
เออ
เจวันหยิบตัวนี้นะคะ
นะคะ อ่า
กับเก้า
เออ
เก้าสองกับเก้า
เก้า
ค่ะ
เก้าค่ะเจ๊วัน
อืม
เก้าสองสองเก้า
แต่แม่คู่นี้
เก้าสองก็หมดแล้วอืมมีเหลือแต่เก้าสาม
กับเก้าห้านี่
อ่า
ค่ะ
เก้าห้าแค่นี้ค่ะ
อ้าว
เออ
เก้าละเก้า
เอฟ ซี
ค่าค่ายปูค่าค่ายห้า
F เอฟ ซีแคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อค่ะนี่ค่ะ นี่ก็เป็นตัวเลขที่เจวันหยิบเนาะค่ะเนาะเอฟ
ห้าสามเก้าเด้เนาะห้าเก้าสามเนาะติเนาะ
ซีก็
ค่าคายห้าเก้าสาม
แคปหน้าจอค่ะมัก
มีแต่หก
อืม
ชอบนำ
เก้าสาม
นี่หก
เจวันก็
แม่
ห้า
เก้า
จังไปหยิบ
เก้า
สาม
ไปจับคือเจวันเนาะค่ะ
สาม
มีแต่หกเก้า
เนาะค่ะ
หกเก้าสาม
สาม อืมเอาเสียงเสียง
ค่ะขอบคุณค่ะเจวัน
คิดตัวหนึ่งแม่นบ่
อืม
เอานี่ไงเก้าสองยังเหลืออยู่ดีแม่
เออ
เก้าสองข้างบนนะครับ
ห้าเก้าสามอ้าแม่ครู
บ่ฮดแต่เห็น เออเอา
ห้าสามเก้า
ไหน
เนี่ยค่าใคร
เออเห็นแล้วเนี่ย
ห้าสามเก้า
อ่าตรงๆเลยนะนี่
อ่า
นั่งไปนั่งมาเห็นไปเรื่อยบ่
แม่มีมีห้าหกสามด้วยนะ
เออ
นี่นี่ห้าหกสามที่ปู่บอก
อืม อืม
เออ
ห้าหกสาม
ห้าหกสามแอดดอกนี้แอดจะหยิบ
เออ
อ่า
มา
เออบัดนี้ให้ให้เจี๊ยบนำ
อ่า อ่าพี่เจี๊ยบเอาไปห้าหก
เออให้
เพราะว่ามันเป็นค่าใคร
สาม
เออแบ่งให้
สาม
ค่ะ
เพิ่นนำแบ่งให้เพิ่นนำ
หกห้า
ค่ะ
ค่าขายของเจี๊ยบว่ะ
แบ่งให้น้ำยอสิบได้
นี่ล่ะปู่ว่าโชค
เอานี่แม่เอาไหมนี่เก้าสอง
เอา นี่ล่ะปู่เพิ่นว่าโชคไผโชคมัน
อ่า
อย่าลืม
มันมักบ่คือกันแต่ว่าก็หลายรางวัลบ่แม่นว่ามันสิมีรางวัลเดียวแม่น
เนี่ย
อย่าลืมของวันหยิบมาเยอะแล้วเมื่อคืนนี้อย่าลืมนะคะหวยต่างประเทศออกสองเก้า
บ่ อืม บ่
ค่ะ
อืม
โอ้
ว่าไปซื้อแต่เก่าหนึ่ง <laughs> พิมพ์ไปแล้ววันนี้ลืมค่ะ
พิจารณาดู
ค่ะแตงโม
เออ
กับศูนย์ศูนย์ค่ะแม่
แตงโมสิหยิบแปลกๆค่ะ
เออ
สองศูนย์ศูนย์
แม่ครูหยิบหนึ่งสองให้แตงโมได้จ้านี่ค่ะสองใบนี่ค่ะสองใบค่ะ
เอา ของหนึ่งสองไหนไหนของของเจ๊แตงโมตัวไหน
หนึ่งสองค่ะ
นี่หนึ่ง
โอ้หนึ่งสองนี่ไง
จ้า
นี่หนึ่งสองอันนี้ก็มี
สองใบอาเจ๊แตงโมหยิบหนึ่งสองเด้อมักว่าคือหมู่อืม
มันได้รางวัลเซปีใหม่นะแม่ครูเนาะ
ค่ะ
สิบสองล้านค่ะ
อ่า
ค่ะ
แบ่งครึ่งคนละใบค่ะกับ
จ้า
ว่าแอดว่าจะหยิบวันที่เก้าซะหน่อยนะเนี่ยก็
ปู่
วันที่เก้า
เผลอหยิบไปแล้วรอวันที่เก้าก่อน
อันนี้ของเจ๊แตงโมเด้อค่ะเด้
วันที่เก้า วันที่เก้าเดือน
อ
ค่ะ
เดือนสิบสอง
ของเจ๊แตงโมเพิ่นอาจสิฝันดีเนาะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันที่เก้าเดือนสิบสอง
เนาะเพิ่นเสี่ยงเบิ่งเอา
อ่าวันที่เก้าเดือนสิบสอง
ค่ะ
อืม
นี่แหละเก้าสองหนึ่งแล้วเก้าอันหนึ่งหนึ่งเก้าปูละมันมีแล้วค่ะเพื่อนเอาไปหมดแล้ว
อืม อืม
พิจารณาเมืองค่ะ
เออพิจารณาดู
เอาแล้วแต่เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเอากะหาสามตัวนาก็ได้ตัว
ที่แน่ๆถ้ารุ่นเนาะเกียบเนาะถ้ารุ่นวันที่เก้าอีก
ค่ะ อ่ะรอวันที่เก้าก่อนค่อยอันนี้ว่าจะไม่หยิบนะนี่
เออรอ เออว่าสิบ่หยิบแล้วมันอดบ่ได้
มาเจอเจอค่าคายตัวเองก็เลยเอาซะหน่อย
อดเอออด
ปู่บอกว่าขันห้ามีห้าค่ะ
อ่ามีห้า
แน่นอนปู่ว่า
เนี่ยมันเศร้ากับย่ำเรื่องหาอยู่
อืม
อันหยิบจิ้มอย่างไรได้ไหม
อืม
นั่นปะค่ะ
อืม
พิจารณามึง
นะพิจารณาเบิ่งอ่ะอ่ะ
ขันห้ามีห้าแน่นอน
หยิบไว้
ค่ะ
เนาะหยิบไว้ใบสองใบเพื่อลางคนก็ฝันคิว
อืม
ค่ะ
ก็จั่งมาเพิ่มเอาใหม่
จ้า
อืม
เอาไว้ถ้าหยิบมือว่าที่เก่านั่นเนาะค่ะ
อืมอืม
แม
รางวัลใหญ่อยู่หันแด้แต่ว่าอย่าลืมว่ายังมีรางวัลน้อยอยู่
่ เออ
รางวัลน้อย
รางวัลน้อยก็มี
เลขท้ายสองตัวไงคะ
เอาผู้ใดมากก็หยิบไป
เออ เออเย็บไปจัดไป
เจวันกับเก้าสอง
เพราะว่ามันมีหลายรางวัลคือปูวานล่ะ
นี่ค่ะ
เก้าเก้า
เอาว่าคันเห็นว่าเพิ่นรายงานตัวมาถึงหมดบ่เหลือแต่รางวัลที่หนึ่งเขาจะถึงหมดทุกรางวัล
วันนี้วันที่เจ็ด พี่เจี๊ยบวันนี้วันที่
ค่ะ
อืม
เจ็ดเมิดมือเมิดเว้นเจ็ดเมิดมือ
เจ็ดหมดมือหมด
เจ็ดหมดวัน
แล้วเมื่อคืน
เว้น
อืม
นี้ปู่ว่าเจ็ดเก้านะ
ค่ะ
อืม
เมื่อคืน
อืม
อย่าลืมพญานาคกับ
น้ำมันได้ยินบ่วันน้ำมันเก้าเจ็ดเติมแล้วรวยบ่มีไผหยิบเลยแม่นบ่
อืม
น่านหนูเอาได้ไหมอ่ะงวดนี้หนูเอา
น้ำมันเก้าเจ็ดเติมแล้วรวยงวดก่อนนะ
เอานี่นี่ไง เก้าเจ็ดด้วยเนี่ย
น้ำมันเก้าเจ็ดเติมแล้วรวยเติมแล้วรวยปูว่า
อย่าลืมนะค่ะ จะตามตูดเหมือนห้าแปดหรือเปล่า
อืม
พากันซื้อเติมแล้วรวยอะไรบางนึงหั่นเนาะเห็นบ่
นี่นี่นี่
พากันลืมข้าวเห็นบ
บรรยากาศหลังจากลงหอประทั่บมือเสาในปู่เว้าแต่เรื่องเลขห้าเลขห้า
เออ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าหนึ่งเก้านี่น่าจะเกี่ยงกันไปแล้วนะผู้ใดสาหยิบประท่านเด้อ
หนึ่งเก้านี่
หนึ่งเก้านี่บ่ทันได้เลย
หนึ่งเก้า
เก้าหนึ่ง
แม่ครู
นี่
กับ M สิบ
บ่ทันได้
M สิบเก้ากับ M สิบหกก็ไม่แน่
เอ้า ลืมเอา
มันเหมือน
ระวังระวังมันบ่เอ็ม
กระเป๋าลืมเอากระเป๋ามานะบัน
งวดนี้บ่พกจุซับแปด
อ่าพวก M สิบเก้า
งวดเออพกเอ็มสิบเก้า
อยู่ในรถ
M สิบเก้ามันจะเหมือนกับวันที่สิบหกเป็นหกสิบเอ็ดไหม
เออ
แสดงว่า
พิจารณาดูนะคะ
แสดงว่าลืมไป
ผู้ใดมักก็หยิบนะคะเนาะ
อืม
เต็มซิปเก่าลืมไว้ในห้องแล้ว
เออ
พิจารณาดูค่ะขอให้เฮงๆน้ำ
เอ็มสิบเก้า
ค่ะ
กันเนาะค่ะเนาะ
เอ็มสิบเก้าบ่มีเหลือแต่เอ็มหกสิบเอ็ด
อื
เลขหน้า
ม
นี่ไงสิบหก
เก้าเก้าเจ็ดขอให้เฮงเฮงปังปังๆค่ะ
เอ็มสิบหกก็ยัง
อืม
บ่แน่บ่แน่แม่นบ่
ค่ะ
มีแต่ห้าเก้าเก้าห้ามัน
อืม ห้าเก้า
อืม
เก้าห้านี่ไง
อืม
เนี่ย
เอาไว้บ้านใดอยู่มาบ่พร้อมกันดวงมันมาบ่พร้อมกัน
อืม ของเจวันเลขทะเบียนรถเพิ่นพันสองสองอ่า
ห้าเก้าเอาเนี่ย
สองห้าเก้าว่าหน่อมาอยู่มือนี้บ่ขี่มาอีกแล้ว
วันนี้ปัวอย่าเอาไรเลยถอยนั่งก้อยอาจจะล้านสองล้านอย่าพ่อหรอก
อืม อืมอืมมีบรรยากาศ
<laughs> เจเอกหัวควนอ่ะ
บรรยากาศแผงลอตเตอรี่มา
เอานี่
แอดจะกระซิบให้นะ
อย่าลืมนะคะพี่เจี๊ยบเนี่ย
แอดจะกระซิบให้
อ้าวแม่แตงโม
แม่ครูหยิบทะเบียนรถของมหาเฮงที่วันปูทับ
แม่แตงโม เนี่ยคือของยิ้มแล้วรวยงวดเราหันเลย
เจ็ดศูนย์เออคืองามแถมเอาปันคนละใบไหม
อืม เอกจะเบิงของพ่อยิ้มนะสี่ศูนย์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 สองสี่
อืมอันนี้มันห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์
อันนี้ห้าศูนย์ศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์
ผู้ใดซี่ผู้ใดมักชอบเนาะ
เนี่ยเนี่ยหาจังสี่นะเนี่ยหาจังสี่นะมัน
ลองดูนะคะ เรามักเราชอบ
แมน
มันค่อยมันค่อยได้รางวัล
กระพานสำหรับแนวทางเนาะค่ะเนาะหยิบกันวันที่อ่าเจ็ดตอนเช้าๆค่ะอ่ะ
เนี่ยหา อืม ห้าศูนย์ห้า
ขอให้มีโชคมีลาภนำกันค่ะสำหรับคลิปนี้
นี่ดีนี่ดี
อ่าลืมบอกสำหรับของแอดกะตัวนี้เนาะค่ะเนาะแต่แอดเห็นแม่ครูหยิบอ่าทะเบียนรถหกสี่หนึ่งหยิบไปชุดใหญ่เลยพี่น้องสิเอาเฮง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 ค่ะสวัสดีค่ะ
สามตัวหนา ห้าสามหก
ถ้าเราลงคลิปอยู่
ขาดเรื่องลอตเตอรี่
สองห้าสองหกไม่ใช่แล้วมันอะไรล่ะบ้า
สองเจ็ดบอกมาแย่ว่าใครปัญหาเนี่ย
อยู่แน่
เจ้านี่มาทิมปัญหาไว้คนคิดนี่
อืม
แปดสิบบาท
สามพัน เจ็ดร้อยแปดสิบบาท
ค่ะก็เป็นบรรยากาศที่ลงจากหอเนาะค่ะเนาะช่วงเช้าวันที่ เป็นเช้าวันที่เจ็ดเดือนธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะเนาะค่ะ
โอ้ยเมียบ้านเฉยเด้อ
ค่ะจั่งใดก็จั่งไปติดตามรับชมรับฟังบรรยากาศมื้อนี้จั่งกดติดตามไว้เนาะค่ะเนาะค่ะ
หยิบเอารถไปยังดอกเพิ่นแจก
เพื่อมีช็อตเด็ดๆอีกค่ะ
เพิ่นเอามาแจก
มื้อนี้เป็นวันที่เจ็ดแล้วเพื่อมีช็อตเด็ดค่ะอย่าลืมกดติดตามใส่กระดิ่งไว้เด้อค่ะเด้อค่ะก็สิบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆตัวเลขดังๆทางช่องของแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะ
ยางสีน้ำเด้อ
ก็สำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังแล้ว
บอกกับพนักสองใบ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แตงโมพารวยด้วยเด้อค่ะเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
บอกใช่สองร้อย
จ้าจ้า
ขอให้มีโชคมีชัยมีโชคมีหมานไปนำกันสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แตงโมพารวยก็สวัสดีค่ะ
ฮะ
ข้าวจี่